ครับ วันนี้เรามาทำเมนูกะเพราไก่ มาดูวัตถุดิบกันเลย ใบกะเพรา พริกผสมกับกระเทียม ซอสหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 2 ช้อนชา น้ำตาล 1 ช้อนชา ไก่ 600 กรัมครับ
ก็พอแล้ว พอไปที่ตำหนึ่งเดียวเข้ากัน
ของมันเหลือตามนี้
ที่ลำขึ้น ที่ลำขึ้น แค่กินเลยเรื่องกัน ไม่รู้ ไม่รู้ เอาขวดเอา ขวด เอาที่ไม่ใช่มันหยดเลย เอาได้เลย แล้วก็พอ ใช่เลย เอาได้เลย เอาได้ปรับเป็น ตัวจริงเลย
ได้ปะ ได้ปะ นี่นะครับ เมนูกะเพราไก่ตอนเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ
วันนี้นะครับผมจะมาทำแกงไตปลา ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เตรียมวัตถุดิบ มีมะเขือ ถั่วฝักยาว ผักบุ้ง มะละกอ และหัวมันนะครับ และพริกครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับ เอาผักใส่หม้อ แล้วเติมน้ำครับ ขั้นตอนที่ 3 ครับ มาผสมเครื่องที่ทำเครื่องแกงไตปลาครับ ขั้นตอนที่ 4 รอน้ำข้นและใส่เครื่องไตปลาลงไปในหม้อครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานครับ
ของดีจังหวัดนราธิวาส ผ้าบาติก ผ้าบาติก ผ้าที่ใช้เทคนิคการลงขี้ผึ้งบนส่วนที่ไม่ต้องการให้ติดสี แล้วจึงนำไปย้อมสี ทำให้เกิดลวดลายบนผ้าตามที่วาดหรือประทับไว้ คำว่าบาติก มาจากภาษาชวา แปลว่าการวาด และติก หมายถึงจุดหรือเล็กน้อย ซึ่งในบางครั้งอาจเรียกว่าผ้าบาต๊ะ และมีต้นกำเนิดจากประเทศอินโดนีเซียเป็นหลัก โดยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญ ประวัติความเป็นมา ผ้าบาติกมีต้นกำเนิดในอินโดนีเซีย โดยเฉพาะเกาะชวา คำว่าบาติกมาจากภาษาชวา แปลว่าจุด ซึ่งมาจากกระบวนการย้อมสีด้วยเทียน ผ้าบาติกถูกนำมาเผยแพร่สู่ประเทศไทยผ่านทางมลายู โดยได้รับอิทธิพลจากอินโดนีเซียในสมัยรัชกาลที่ 5 และได้รับความนิยมในภาคใต้ของไทย ขั้นตอนการทำ 1. ทาเทียนบนกรอบไม้และวางผ้าทับลงบนขอบไม้ ดึงให้ตึงใช้ด้ามปากกาหรือวัสดุอื่นถูให้ผ้าบาติกติดกับขอบไม้ 2. วาดลวดลายลงบนผ้า ต้มเทียนให้ร้อน แล้วใช้จันตักเทียนขึ้นตามลายเส้นที่วาดไว้ 3. การลงสี เมื่อได้ลวดลายผ้าตามที่ต้องการแล้ว โดยผสมสีดังนี้ ถ้าต้องการให้เป็นสีแก่ให้ผสมสีน้ำอัตราส่วน 1:5 ถ้าต้องการให้เป็นสีอ่อนก็ให้ผสมน้ำลงไปเพิ่ม หรือให้ลงน้ำในผ้าก่อนแล้วทาสีทับลงไป น้ำที่ใช้ผสมเป็นน้ำอุ่น 4. รอให้สีแห้งแล้วทาน้ำยาเคลือบสีเพื่อกันสีตกให้ทั่วผืน หรือจุ่มลงในน้ำยาเคลือบก็ได้ แล้วเอามาแขวนให้สะเด็ดน้ำยา รอให้ครบ 8 ชั่วโมง แล้วนำไปซักล้าง จะต้องล้างทีละชิ้นเพื่อไม่ให้ผ้าซับกัน กันไม่ให้สีหลุดติดกันในขณะล้าง เพราะจะมีส่วนเกินหลุดออกมา 5. นำไปต้มเพื่อให้เทียนหลุดออก ซักผงซักฟอกและตากให้แห้ง